สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับสวนทุเรียนน้องลูกปัดน้องอั่งเปานะคะ วันนี้นะคะก็จะพาไปชมสวนทุเรียนนะคะ มาดูกันนะคะ ตอนก่อนที่เราเจอกันนี่คือจะเป็นหางแย้นะคะ แต่ตอนนี้ทุเรียนของเราก็โตขึ้นนะคะมาเอ่อหนึ่งเดือนนะคะ ก็เป็นไข่ไก่มันแสงมันบางทีแสงมันมันจะไม่เห็นนะคะ มา อันนี้นะคะของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นทุเรียนหยามนะคะ เราไม่ได้ใช้สารเพคโคนะคะ ก็คือเราไม่ได้ใช้สารคลุมแล้วก็ไม่ได้ฉีดสารนะคะ ปกติทุเรียนแปลงนี้ของเรานะคะ จะฉีดสารเอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ปีนี้เราจะเว้นมันนะคะเพราะเราสงสารมัน
สวยมากเลยค่ะ
อันนู้นเห็นไหมลูก ไม่ใช่ไข่ไก่นะกระป๋องนมแล้วแม่ว่าจะสังเกตได้นะคะ ลูกทุเรียนของเรานะคะ คือจะแบบเป็นลักษณะนี้หมดเลยอะ เป็นลักษณะแบบกลมไม่มีคุดไม่มีงออย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ นี่คือลูกที่แต่งแต่งลงมาจากบนต้นนะคะ ก็คือยังมีลักษณะคือแบบเป็นทรงสวยนะคะ
สวยเหมือนเลยค่ะ
แต่ลูกของเราก็ขนาดนี้แล้วนะคะ <laughs> ลูกก็ยังมีลักษณะทรงสวยแล้วก็ข้างบนนะคะ ไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะคะ มันจะเรียงหมดเลยค่ะ เขาจะแต่งไว้ค่ะ คนนี้คือมือโปรนะคะ ในสวนทุเรียนน้องลูกปัดน้องเปาก็คือพ่อเอคือมือโปรของเรานะคะ เห็นไหมคะ เออผลจากการที่เรา